งัวนี่ปล่อยธรรมชาตินี่ดีที่สุดบ่ต้องอันนี้หลายดอกเออแค่อาหารเสริมคือมาเสริมตอนเฮาคือเราขังคอกเออเสริมมันไปแค่นั้นแหละให้ฟางหน่อยให้ให้เฟื่องกินเฟื่องแน่ให้หญ้าแน่แล้วก็อาหารเสริมแน่ยามนี่ปล่อยธรรมชาติดีที่สุดเออเลี้ยงแบบธรรมชาติเฮานี่แหละมันบ่ค่อยเป็นโรคน้ำซ้ำว่าซั่นซะแม่น
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อ๋อตอนนี้บ่เป็นโรค เป็น lumpy หยังก็บ่เป็นให้เขาแม่นบ่ครับ
บ่ค่อยเป็นโรคเออ ลัมปีก็ลัมปีก็เป็นนิดๆหน่อยๆ
อืม
ก็รักษาทันมันก็แล้วแม่นบ่ล่ะเออ
รักษาก็ตอนนี้ก็คือหายแล้วเนาะ
แม่นหายแล้วบ่มีนี่นี่เป็นรอบนี้บ่มีนำเขาเพราะว่าเราเลี้ยงธรรมชาติมันมันธรรมชาตินี่ดีที่สุด
แข็งแรงมากเลยนะครับ อืม อืม แข็งแรงนะครับ
เออ
นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องนะครับ มาชมวัวสวยๆนะครับ นี่ครับ เป็นวัวที่เลี้ยงที่บ้านของ
เลี้ยงธรรมชาติ
บ้านหนองรุงนะครับตำบลศรีนนท์งามอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นวัวของคุณพี่นะครับ พี่ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานก็จะมาขอความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงวัวนะครับของของคุณพี่นะครับ
อืม เออ
วัวตัวนี้นี่พันธุ์อะไรครับพี่ครับ นี่ครับ
อันนี้ชะละเล่เอองัว
อ๋อ ทั้งทั้งสองเลยเหรอครับซาลาเล่ทั้งสอง
เล่ แม่นแม่นแม่น
อ๋อซาลาเล่ทั้งสองนะครับ เพศผู้ตัวแรกเพศผู้นี่อายุกี่ปีครับ
แม่น ตอนนี้ปีมันอยู่สี่เดือนเนาะปีเท่าไหร่ปีหกเดือนบ่
หนึ่งปีหกเดือน
เออใช่
อ๋อเพื่อนบอกว่าเลี้ยงเป็นเป็นตอนนี้เป็นพ่อพันธุ์หรือยังครับ
ก็เป็นได้แล้วเป็นได้แล้ว
อ๋อ เป็นพ่อพันธุ์แล้วเคยเอาไปผสมที่ไหนบ้างครับ
ย่างย่างบ่เคยมีไผมาผสมให้แม่นแม่นแม่น
อ๋อยังยังยังไม่เคยเอาไปผสมใช่ไหมครับนี่ครับ
เออ
ก็ลักษณะก็คือโครงร่างเป็นโครงร่างใหญ่เนาะ
อืม จ้ะ
อ๋อ โครงย่างร่างใหญ่มากเลยนะครับ การการเลี้ยงวัวนี่เราเลี้ยงยังไงบ้างครับ ที่บ้านเลี้ยงมี
ก็หัวอาหาร
หัวอาหารใช่ไหมครับ
หัวอาหารแหน่เสริมกับห้ำ
อ๋อใช้
แล้วก็เลี้ยงธรรมชาติแบบนี้ล่ะ
อืม
เออกินหญ้าห้ำธรรมชาติ
ใช้ใช้ใช้รำรำรำ
ลำหัดสีขาวนี่ล่ะเฮาเออ
รำสีข้าวอืมหญ้าให้หญ้าอะไรครับ
ที่ กัน
คือปล่อยทุ่งใช่ไหมครับ
ปล่อยทุ่งถ้าถ้าเวลาเขาทำนาก็เอาหญ้าอะไรหญ้าที่ปลูกน่ะนะเนเปียนนะจ้ะเออกับกับฟางมั่ง
เนเปียบ่ครับ อ๋อให้หญ้าเนเปีย อืม ฟางด้วย
แม่น
เป็นตัวเสริมใช่ไหมครับ
แม่น
นี่ โอ้โห ก็คือตอนที่มีประสบการณ์เลี้ยงวัวกี่นานเท่าไหร่แล้วครับ
สิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วเออตั้งแต่เกิดมานี่อยู่กับวัวกับควายตลอด <laughs> แม่น
อ๋อ สิบกว่าปีแล้วใช่ไหมครับ อืม อยู่กับวัวกับควาย ที่ที่บ้านนี้มีวัวกี่ตัวครับ
ทั้งหมดนี่สิบโต
อ๋อ ทั้งหมดนี่สิบตัว
สิบโตเออแม่นหมดเลยนี่
สิบตัวนะครับ พี่น้องครับนี่เพื่อนมีวัวอยู่สิบตัว
สิบตัวแต่ว่าตอนนี้เขาปล่อยธรรมชาติอยู่
นี่ครับที่เห็น อ๋อ ตอนนี้คือปล่อยเลี้ยงถุงแม่นบ่ครับ
แม่น
นี่ครับ ปล่อยเลี้ยงถุงนะครับ ก็จะเป็นฟอร์มสวยๆนี่ครับเขายืนให้ถ่ายแบบหล่อๆเลยนะครับ
เออ
นี่ครับ
บ่ตื่นเหมือนกันนี่จับได้
อันอันนี้อายุเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ปีหกเดือน
หนึ่งปีหกเดือนนะครับนี่ครับ
อืม
ฟอร์มสวยนะครับ ดื้อไหมครับพันธุ์นี้
บ่บ่ดื้อซูนได้จับได้เออ
อ๋อไม่ดื้อ วิธีการเลือกวัวมาเลี้ยงเนี่ย เรามีวิธีการเลือกยังไงครับ ที่จะเอามาเลี้ยง
คือนี่เป็นเป็นเป็นงัวพันธุ์อยู่ในคอกเลี้ยงแต่ใดมาเออบ่เคย
อ๋อ ตัวนี้ก็คือเป็นวัวพันธุ์อยู่ในคอกอยู่แล้ว
แม่นบ่เคยได้หาซื้อมาเลี้ยงเลย นี่คือพ่อแม่ลูกเขาเองกันเอง
อืม อ๋อ พ่อแม่ลูกเขาเองนะครับท่านผู้ชม
เออ เออ
พี่น้องครับนี่ครับพ่อแม่
บ่บ่ได้ได้หาทางอื่นมา
อืม ยังไม่ได้หาทางอื่นก็คือผสมภายในคอก
แม่นแม่นก็มีผสมเทียมอยู่ ในคอกก็มีว่าซั่นซะเออ
อืม ไปดูตัวที่ออกใหม่นะครับ
มีมีทั้งคอก
ตัวนี้ตัวนี้นี่มีคนมาให้ราคาไหมครับ ตัวนี้
ยังยังอยู่
อ๋อยัง ยังพอราคาพอใจอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ครับ
ยังอยู่
พอเปรยเปรยได้ไหมครับ
จะปิดก่อนเท่าใดจะสิหา
อ๋อปิดก่อน อ๋อ เดี๋ยวเราไปคนยังไม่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 ยังไม่ขายนะครับ
เออยังอยู่เออ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ฟอร์มตัวนี้ ที่เอ่อวัวตัวนี้นะครับ
นั่นกำลังออกมือนี่นี่สิได้พาลูกไปเฮือน
แม่เขากำลังเลียลูกนะครับที่แข็งแรง
แม่นอยู่ดอกลูกบักดำนี่นู่นพ่อเพิ่นมา
อืม ไหนพ่อมันครับ
นู่นนู่น
นู่นนครับ พ่อมันอ่ะวัวพ่อมันเป็นพันธุ์
แม่น อืม มันอันนี้ไม่ใช่พันธุ์เล่ดอกพันธุ์
พันธุ์วัวแดง
อืม
นะครับวัวแดง บามันแดงหรือเปล่าครับนะครับ
น่าสิเป็นบราห์มันเนาะเออ
อืม บามันแดง
บราห์มันมันหูยาวไม่แม่นบ่
อ่าไม่แน่ใจนะครับ ก็หูยาวอยู่นะครับนะ
บ่
นะครับ หูยาวอยู่
เออ
บามันแดง น่าจะเป็นบามันแดงนะครับ นี่ครับ
เออนี่มันใหญ่คือแม่มัน
ก็ตัวนี้ออกไปประมาณยี่สิบนาทีเนาะ
อืม
ออกวันนี้นะครับ สดๆเลย แข็งแรงนะครับนี่ครับ
แม่นสิใหญ่คือแม่แหละยาวคือแม่แหละนี่
นี่ครับ แม่พันธุ์เขาไม่ดื้อนะครับ
เออบ่มีงัวดื้อดอกงัวงัวนี่บ่มีดื้อดอกมีแต่สิไปหาอยากเข้าโท <chuckles>
อ๋อนี่ครับดู เลี้ยง เนี่ยครับเขาก็จะเข้าหาเจ้าของนี่ครับ
โทรทัศน์พร้อมพู้นแหล้ว
เป็นวัวแม่พันธุ์ไม่ดื้อเนาะ
เออบ่มีงัวดื้อ
อันนี้ก็คือเวลาวัวท้องนี่ ก็คือตัวนี้ผสมของตัวผู้นั่นเนาะ
แม่นผสมเองมัน
มันกี่เดือนครับมันออกลูก
เก้าเดือน
เก้าเดือนเหรอครับ
อืมเก้าเดือนออก
นี่ครับ เก้าเดือนนะครับ คลอดนะครับ
อืม
โครงยากร่างใหญ่มากแข็งแรงนะครับ
แม่น
การเลี้ยงก็คือให้ให้รำเหมือนกันให้รำให้หญ้าเนเปีย
แม่นคือให้ห้ามให้ หัวอาหารก็ลางเทื่อมาเสริมลางเทื่อ
อ๋อ เสริมหัวอาหาร
บ่แม่นว่ากินซุมื้อนั่นนะเสริมเสริมแหน่ว่าซั่นซะ
อืม ก็นี่ก็คือมีมีโครงการว่าสิปล่อยปล่อยออกบ่ครับ
บ่ตัวนี้คือบ่ปล่อยเอาไว้แม่พันธุ์ไปเลยเออ
อ๋อ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์มาเลยนะครับ ได้ลูก
ถ้าถ้าหยุดเลี้ยงก็คือคือคือขายแต่คือ
อืม
เออคันคันบ่เลี้ยงก็คือคือสิยากนะตัวนี้มันงามแม่นบ่ล่ะ
อ๋อแต่คือแม่แม่พันธุ์งามแฮงนะครับ
เออ
คือแม่พันธุ์โครงร่างเขาจะเป็นตัวใหญ่เนาะ
เราก็ต้องเอาไว้ เออ
โตโครงใหญ่สูงใหญ
เล่เล่ใหญ่เออสูง่
กล้ามเนื้อกล้ามตัวดีนะครับ
จักเม็ดจักเซนนี่จ้ะวะ
อืมใหญ่แฮงสูงแฮงนะครับกะบ่ได้ครับใหญ่แฮง
แม่นบ่
แล้วก็แม่ตัวนี้เป็นวัวเสื่องเบิ่งครับ ปีกหูใหญ่แฮง
อืมมันเชื่องเชื่องทุกตัวเลยแหละงัวคอกนี้เชื่องทุกตัว
นี่ครับมันเชื่อง อืมงัวงัวคอกนี้เชื่องนะครับ
แม่นบ่ดื้อ
นี่ครับไม่ดื้อก็จะเป็น
พู้นเห็นบ่รถสิชนดากยังบ่ไปเลย
บรรยาก อันนี้ก็คือมีคนมาดูมาชมวัวสวยนะครับ
เออ
มาขอเสนอราคา
ตอนนี้เขามาเสนอราคาอยู่นี่
อ่าคำว่าเสนอราคายังไม่พอใจนะครับ ก็เลยก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสได้มาถ่าย คลิปวิดีโอนะครับ ก็มี คนมาจอด
ไหนผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเด้อ
อ่า ใครสนใจก็มามาติดต่อได้พิกัดอยู่ที่ไหนครับ บ้านหนองลุงเนาะ
บ้านหนองลุงตำบลศรีนนงาม
ครับ อำเภอศรีรัตนะ
ศรีรัตนะ
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
จ้ะ
บ้านคุณคุณพี่
สมพรสะใบ
สมพรสบายฝากโทรศัพท์ได้ไหมครับ เผื่อมีคนโทรมาถาม
ศูนย์แปด แปดเก้าสองห้าสามเก้าหกหก
อ่า ก็ติดต่อในเบอร์โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ก็ลองโทรติดต่อมาถามมาเสนอเผื่อเพิ่นมาชมก่อนนะครับ
แม่นคันสนใจก็จั่งค่อยว่ากันใหม่
มาชม อ่าถ้าสนใจก็ค่อยค่อยมาเคลียร์กันใหม่นะครับ มาคุยกันใหม่ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะครับเพราะว่ามีเยอะเลย
อันแม่เฒ่าแม่ใหญ่เพิ่นนี่รุ่นใหญ่ในคอก
อันนี้ อันนี้ก็คือเป็นเป็นตัว
เป็นแม่พันธุ์
แม่แม่พันธุ์แม่คอกเนาะ
แม่นแม่พันธุ์ในคอกเลยนี่
อ่าแม่คอนแม่แม่คอกเลย ตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงเลยใช่ไหมครับ
แม่น
โอ้ตัวใหญ่แห้งนะครับ กินหญ้าเก่งแห้งครับ
อันนี้กินหญ้าเก่งอยู่กินบ่เลือก
ก็คือของเขาจะเป็นซาโลเล่ทั้งทั้งคอก
เออทั้งคอกเลย
อ่า ทั้งคอกเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็คือช่วงเย็นๆเนาะ ก็จะเอามาวะมาผูกแล้วก็ปล่อย
ปล่อยตอนเลี้ยงแรงมาปล่อยให้มันกิน
ตอนเย็นๆนี่ครับ เขาจะเชื่องมากเลยนะครับเบิ้ง
เออนี่ นี่นี่ปีหนึ่งเนี่ย
อ๋อ นี่ปีหนึ่งเหรอครับ
ปีหนึ่งเซิ่งเลยได้นี่
อ๋อ นี่
ติดแล้วนี่แต่ไม่รู้ว่ามันจะยังไง
ลาย สวยมากแข็งแรงมากเลยนะครับนี่ปีหนึ่ง
เออ ปีเดียวเอง
อืม ปกตินี่ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ พอรู้ทราบไหมครับ ที่เขาขายกันนะครับ นี่ครับ
นี่ก็ประมาณสิสองสามหมื่นบ่
อ๋อ
เนาะสามหมื่นบ่
ประมาณสามหมื่นกว่าๆนะครับ แต่เพิ่นก็ยังไม่ได้ขายนะครับ
เออ
ตัวนี้
แม่น
ก็ยังเลี้ยงก่อนเนาะ
เออว่าไว้มันใหญ่เอาไว้อยากได้ลูกมันแน่ก่อนอย่าฟ้าว
เอา อ่า ตัวนี้เพิ่นก็จะเอาไว้ลูกมัน
เอาไว้แม่พันธุ์ก่อนให้เพราะเพราะว่านี้มันแก่แล้วไง
อืม เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวแก่แล้วเนาะ
เออ
แก่ก็ให้ลูกทุกปีมันไหมครับตัวนี้
กัน อุ้ยนี่ได้ปีละตัว
อ๋อ ปีละตัวอุ้ย
เห็นแต่แบบนี้ก็ปีละตัวเด้นี่
ได้ขายบ้างไหมครับ
โอ้ขายลูกมันแต่พูดมาพี่ถ้าเอาไว้นั่นหลายแฮงนี่ได้ขายลูกมันหลายเลยล่ะเออ
อืม ได้ได้ขายลูกมันเยอะเลยนะครับ
แม่น
ก็คือทำคิดยังไงมาเลี้ยงวัวเนี่ยครับ ตั้งแต่แรกเริ่มต้นเนี่ยครับ
มันก็เป็นงานเสริมว่าซั่นซะเออมันงานเสริมนำ
เป็นเป็นงานเสริม อืม
เออพอพ่อก็เฒ่าแล้วก็มาเสริมๆอยู่ไป
อืม เสริมเสริมเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมเนาะ
เออ แม่น
ก็คือ ต้นทุนก็คือเป็นเป็นหญ้าเนาะ
เออมันก็บ่ได้ลงทุนหลายแม่นบ่ล่ะ
อืม เป็นถือว่าเป็นเงินเก็บเนาะ
เออเงินเก็บเงินใช้เล็กพอได้ช่วย
อืม
อันนี้ไป
อืม ก็คือทำทำนาผสมแม่นบ่ครับ
แม่น
ทำนาเป็นอาชีพหลักแล้วก็มาเลี้ยงวัว
อืมเลี้ยงวัวเสริมๆไป
อืม นี่ครับ
มันก็บ่มีงานหยังเนาะบ้านเรา
ครับ ก็คือชนบทก็ช่วงนี้ก็คือโควิดอะไรพวกนี้คนเขาก็กลับมาอยู่ที่บ้านก็มาหางานทำก็มาเลี้ยงวัว
อืมแม่นๆ ไปอยู่พู้นมันก็เง้อค่าเช่าค่าหยังก็หลาย
ครับ นี่ครับ
เออเลี้ยงงัวหาดีกว่า
ก็เลี้ยงวัวนะครับ
<chuckles>
ก็สวยมากเลยนะครับ เป็นซาโลเล่
เออ
มีอยู่ในคอกประมาณสิบกว่าตัวเนาะ
สิบตัวพอดีเออสิบตัวเออออกใหม่พอดี
อืมสิบตัวพอดีออกแล้วใหม่หนึ่งตัว นี่แข็งแรงแฮงนะครับน้องครับ ก็จะมีตัวเมียมีจักโตครับอยู่ในคอก
มันตัวผู้เท่าไหร่หนึ่ง สองสามตัวผู้สี่ตัวตัวเมียมันต้องหกเนาะ
อ่า ครับ
ตัวเมียหกตัวผู้สี่เออ
ตัวผู้ตัวผู้สี่ตัวเมียหกพันซาโลเล่หมดเลย
แมน
ก็จะมีที่ที่ฟาร์มนี่ก็คือผสมกันเอง
เออที่ผสมเองแหละผสมผสมอันนี้แน่อยู่แต่
กับ แล้วก็ผสม แล้วก็ผสมหัวเชื้อนะหัวเชื้อที่ที่ให้เขามาผสมให้
แมน อืม
ก็ติดลูกแข็งแรงนะครับ นี่ครับ แข็งแรงแห้ง อีกตัวหนึ่งเนาะ
นี่เดือนเดือนกับ มันเกิดวันที่สี่มกราใช่ไหม
อ๋อสี่มกรา
เออมันยังไม่ถึงสองเดือนเนาะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดือนนะครับ
เออ เดือนอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
เอ้ยสี่พฤสี่ธันวา เออสี่ธันวาใช่มันเดือนกว่า
สี่ธันวา อ๋อถ้าสี่ธันวานี่เดือนกว่า
เออเดือนกว่าแต่มันสวย
อืมเป็นเพศผู้แข็งแรงมากเลยนะครับ
อืม
โครงร่างตัวลำตัวยาวสูงนะครับตั้งแต่เล็กเลย
อืม
โตเร็วแล้วก็กินอาหารเก่งเนาะนี่เนาะ
แมน
อืม
คุณอีกต่างหาก
คุณเชื่องลองไปจับดูให้ดูหน่อยครับ
เชื่องแห้ง ตอนนี้มันมีแต่สีส้นสติน
อ๋อ นี่โอ้มันเชื่องเนาะครับเนาะ
เออส้นเผยตินี่ มีแต่มีแต่ง้อเชื่องหมดเลย
มัน โอ้เชื่องหมดเลยนะครับนี่
เออ ง้อพันธุ์นี่พอเลี้ยงอยู่มันเชื่องดี
อืมซาโลเล่เขาจะเชื่องเนาะ
แมน
ดูสิครับนี่
งามงามเลยนี่โอ้บัดออกจังสันงามเนาะ
สวยแล้วก็งาม สวยงามแล้วก็โอ้ถึงเบื้องที่หลับผิวมันมันเลยเงาเลย
เออผิวก็งามดี
สวยมากเลยนี่ครับ อืมตัวนี้ก็คือเลี้ยงไว้นะครับ
แมน
นี่ครับ ก็ที่มันบรรยากาศเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง
เออ
สวยมากเลยนะครับวัวพันธุ์สวยๆนะครับ
ง้อนี่ปล่อยธรรมชาตินี่ดีที่สุดไม่ต้องอันนี้หลายดอกเออแค่อาหารเสริมคือมาเสริมตอนเฮา
อืม
คือเราขังคอกเออเสริมมันไปแค่นั้นแหละให้ฟางหน่อยให้ให้เฟื่องกินเฟื่องแน่ให้ยาแน่แล้วก็อาหารเสริมแน่ยามนี่ปล่อยธรรมชาติดีที่สุด
ครับ อืม อืม ครับ
เออเลี้ยงแบบธรรมชาติเฮานี่แหละมันบ่ค่อยเป็นโรคน้ำซ้ำว่าซั่นซะแม่น
อืม อ๋อตัวนี้บ่เป็นโรค เป็นลัมปีหยังก็บ่เป็นให้เขาแม่นบ่ครับ
บ่ค่อยเป็นโรคเออ ลำปีก็ลำปีก็เป็นนิดๆหน่อยๆ
อืม
ก็รักษาทันมันก็แล้วแม่นบ่ล่ะเออ
รักษาก็ตอนนี้ก็คือหายแล้วเนาะ
แม่นหายแล้วบ่มีนี่นี่เป็นรอบนี้บ่มีนำเขา
แข็งแรงมากเลยนะครับ อืม
เพราะว่าเราเลี้ยงธรรมชาติมันมันธรรมชาตินี่ดีที่สุด
อืม แข็งแรงนะครับนี่ครับ
เออ ยกยกใส่รถซาเล้งพ่อใหญ่น่ะ แม่นๆยาโนจักมาสวนติ มันมันลงรอบแรกนั่นมันมันทับท่อไว้ว่าซั่นเอาไว้มันมันลุกแป๊บเดียวนึงดอก นี่ต้องดมเลยจ้ะวะ มันคืออ่อนแห้งอะนะ โอ้นี่อีตัวใดตัวนั้นบ่มาออกตั้งตู้ เจ้าเจ้า
มันใหญ่กว่าตัวนี้เลย
เจ้าที่เปลี่ยนมาเลี้ยงงัว
เดี๋ยวสิถามให้เพิ่นว่าให้แต่ได้สี่หมื่นเพิ่นว่าเด้ คันให้สี่หมื่นเพิ่นเอาจักบ่
ฮะ นี่จะเบิ่งอีกอีก จะจะ
มันใหญ่กว่าตัวนี้เลย
เจ้าที่เปลี่ยนมาเลี้ยงงัว
เดี๋ยวสิถามให้เพิ่นว่าให้แต่ได้สี่หมื่นเพิ่นว่าเด้ คันให้สี่หมื่นเพิ่นเอาจังบ่
ฮะ นี่จะเบิ่งอีกอีกจีกาน่ะมันมันมันพอดี มันจะเดือนพฤศจิกาเออ มันปีกับ เออ ปีกว่าๆเองเนี่ย เพราะว่าพ่อใหญ่เออคันบ่ติดินดีข่อยว่า แต่ว่าน้ำเออข่อยแนมไปพอดีน้ำเพิ่นยิ่งออกเฉยเลยโอ้เลยข่อยว่า
ติดดอกบ่ติดดอก
คันบ่ติดนั่นบุญข่อยบ่อยากให้ติด เพราะว่ามันยังน้อย
มันน้อย
เออ
จับจับให้มันนอนแผ่ จับตามมันนอน จับหัวมัน จับหัวมันนอนแผ่ แต่งัว
นี่ครับบรรยากาศนะครับ คนมาดูวัวนะครับ อยู่ที่บ้านหนองรุง ตำบลศรีนนท์งามอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัวพันธุ์ชาโลเล่นะครับ มันยังบ่ทันอันนี้นะ บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่บ่ทันมันจอย ขาดไปขุนน้ำหนักมันสิขึ้นเลย
มันใช้มันกำลังกินบ่ทันจักเดือนนี่
บักอันนี้มันสิตกระหว่างสองปีกว่า
กินเดือนหนึงเองงาน
อืม
ๆเออสองปีสองปีระหว่าง
มันกำลังท้ายท้องนี่มันเจ้าท้ายท้องก็อ้วนขึ้นเบิดนี่
เออ
เขาเลี้ยงงัวจั่งใดคือจั่งงัวบ่ดื้อ ดูสิ
นั่นแหละมันก็บ่ค่อยดื้อเด้แหละ
อยู่เรือนจับบ่ได้เลยเดะนี่
บอก
บ่จับบ่ได้